EP ยี่สิบสอง ตัวอย่างแสดงรายได้ที่สมาชิกระดับห้าจะได้รับจากสมาชิกระดับหก ตัวอย่างตัวเลขรายได้ที่สมาชิกระดับห้าจะได้รับจากลูกทีมสมาชิกระดับหกมีดังนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าลูกทีมระดับหกของคุณนะครับจำนวนสิบคนนะครับ ซื้อประกันภัยเบี้ยสุทธิ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ คุณจะมีรายได้ดังนี้นะครับ ตัวคุณนะครับ คุณ A เป็นสมาชิกระดับห้ามีบัตรนายหน้านะครับ และมีนะครับลูกทีมที่เป็นสมาชิกระดับหกเป็นลูกทีมติดตัวนะครับ เช่นคุณ B นะครับ สมมติว่าเรามีลูกทีมติดตัวเป็นคุณ B อยู่จำนวนสิบท่านนะครับ คุณ A นะครับ ก็จะได้รับผลประโยชน์จากลูกทีมระดับหกดังนี้นะครับ จะได้รับค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ กรณีเบี้ยสุทธิ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อย บาทนะครับ และมีค่าตำแหน่งให้อีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยสุทธิ หนึ่งหมื่น บาท นั่นก็คือ สามร้อย บาท เพราะฉะนั้นก็จะมีรายได้นะครับ ค่าแนะนำบวกค่าตำแหน่งรวมเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นเงิน สี่ร้อย บาทต่อลูกทีม หนึ่ง คนนะครับ และถ้ามีลูกทีม สิบ คนนะครับ เราก็จะมีรายได้จากลูกทีมถึง สี่พัน บาทนะครับ ถ้าคุณนะครับมีลูกทีมจำนวนมากนะครับ สร้างทีมตามแผนการตลาด MGM นะครับ ทีมงานเติบโตนะครับ และมีการซื้อเบี้ยประกันภัยในราคาที่แตกต่างกันนะครับ คุณก็จะมีรายได้จากแผนการตลาด MGM แบบไร้เพดานแน่นอนครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างตัวเลขรายได้ที่เปรียบเทียบระหว่างสมาชิกระดับห้าที่มีบัตรนายหน้าจะได้รับจากลูกทีมสมาชิกระดับหกที่ไม่มีบัตรนายหน้านะครับ